เฮ้ยเหนื่อย ไอ้กรกมึงไปหยิบยาดมให้กูหน่อย ครับผม
เป็นอะไรเหรอยาย
กูหายใจไม่ค่อยคล่องสงสัยแอร์ไม่เย็น
ไม่เอายายไม่เล่นตอน EP 30แค่ยายพูดถึงครูสลิมยังโดน YouTube เซ็นเซอร์
ทำไม YouTube นี่อ่อนไหวขนาดนี้วะกระจอกว่ะ สงสัยจะลืมเปิดฝาทิ้งไว้กลิ่นจืดหมดแล้วยายลืมเปิดฝา อ้าว
ไม่แปลกใจเลยทำไมจมูกยายเป็นแบบนี้ยัดทั้งฝาเลย
นี่มึงกำลังบูลลี่กูใช่ไหมเนี่ยจมูกแบบนี้มันเป็นวิวัฒนาการนะเว้ย
ยังไงอ่ะ
มันเพิ่ม airflow ให้ระบบการหายใจหายใจเข้าได้สะดวกถ้าอากาศไม่เพียงพอก็สามารถปรับแต่งขยายรูได้อีกเดี๋ยวกูทำให้ดูนี่ เป็นไง
เพิ่งจะว่าฉันบูลลี่มาหยกหยกตัวเองเล่นเองหนักกว่าอีกว่าแต่ยายดูเหนื่อยไปทำอะไรมา
ทะเลาะกับนกกระปูดมาช่วงหลังๆนี่ปล้นกูทีมากเผลอไม่ได้
ก็ปันๆกันกินสิยาย ของได้มาฟรีๆไม่ได้ซื้อมาซะหน่อย
ก็เพราะกูปันให้มันนี่แหละมันเลยตามกูมาถึงครัวกูเลย
คงจะกินอย่างอร็ดอร่อย
ฮะแน่นอนได้ลิ้มชิมรสเนื้อญาติสนิทมันคงจะติดใจ
แล้วยายให้กินไปเยอะไหม
หนังติดหน้าแข้งนิดนึง
ยายนี่ น้ำใจดั่งทะเล
หมายถึงใจกว้าง
เค็ม
เป็นไงพอใจหรือยัง
<laughs> โอเคเลยยายจริงๆนะตับนี้ยังมีอีกเยอะเก็บไว้เล่นตอนอื่นบ้าง
กลับมาเรื่องนกกระปูดได้แล้ว ออกทะเลไปสักไกลเลย มันวนเวียนอยู่แถวๆหน้าบ้านนี่แหละ กูต้องเอาคืนมันให้ได้ อย่าลืมติดตามตอนต่อไป โหยายนี่ร้ายจริง อ้าวยาดมกูหายอีกแล้วใครเห็นบ้างยายเก็บไว้ในเชี่ยนเปล่า
ไม่นะน่าจะอยู่แถวนี้แหละเพิ่งดมเมื่อกี้นี้เอง
พวกมึงนี่ดูมีพิรุธ
เปล่าไม่มี
นั่นสิยายไม่มีไม่รู้เลยไม่เห็นเลยนะมีพิรุธอีกแล้วพวกมึงนี่